ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการเจริญกรรมฐานในเดือนกันยายน สองคืนที่ผ่านมาพูดถึงกสิณ วันนี้ก็กสิณอีกเพราะว่ากสิณทั้งหมดจะมีมีสิบกอง แต่ว่ากสิณพิเศษมีอยู่สองกองในสิบกองมีสองกองคือว่าวาโยกสิณกับอากาศกสิณ กสิณสองกองนี้ไม่มีรูปของตัวเอง ฉะนั้นคนที่ทำกสิณสองกองในกองใดกองหนึ่งก็ตามต้องใช้กำลังฌานของกองอื่น อันนี้ขอทิ้งไว้ก่อนนะ ในตอนต้นก็ขอย้ำตอนต้นถ้าเรื่องกสิณก็เป็นวิชาการ ด้วยความจริงๆแล้วบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ฝึกมโนยิทธิ เห็นภาพพระพุทธเจ้าชัดเจนบ้างไม่ชัดบ้าง เห็นภาพเทวดาหรือพรหมชัดบ้างไม่ชัดบ้างภาพนั่นเป็นกสิณ ถ้าเห็นภาพสีเขียวเวลานั้นเป็นนีลกสิณ เห็นภาพสีแดงเวลานั้นเป็นโลหิตกสิณ เห็นภาพสีเหลืองเป็นปิตกากสิณ เห็นภาพสีขาวเป็นโอทากสิณ แต่ที่เราไม่ได้บอกกันว่ากสิณก็เลยไม่รู้กัน แต่ว่าเป็นถ้าเห็นใสแจ่มใสมากแปรวปราเป็นยับอย่างนั้นเป็นฌานสี่ในเวลานั้น แต่ว่ากำลังของฌานสี่ที่ฝึกมโนยิทธิยังใช้กำลังใช้กำลังใหญ่ไม่ได้ ใช้แต่กำลังเล็กที่รองลงมาคือใช้กำลังมีฤทธิ์ทางใจทางกายยังมีไม่ได้ แต่ถึงยังไงก็ดีในตอนต้นขอพูดเรื่องตอนต้นเสียก่อน ตอนต้นจริงๆและก็ถือว่าต้นถึงปลาย ขอให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทสนใจในสังโยชน์สามให้มาก เพราะสังโยชน์สามเนี่ยมีความสำคัญที่จะทำให้ทุกคนพ้นจากอบายภูมิ และก็จะไปนิพพานได้ แค่สังโยชน์สามจริงๆนะไปไม่ได้ แต่คนที่ละสังโยชน์สามได้จริงเข้าเขตของนิพพาน คนที่เข้าเขตของนิพพานได้ยังไม่มีโอกาสตกอบายภูมิไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน บาปเก่าเท่าไรก็ตามไม่มีโอกาสให้ผล แต่หากว่าสามารถทรงการตัดสัญญาสามได้แน่นอน ก็ให้รวบรัดตัดอวิชชา อวิชชาคือความโง่ที่ไม่ยอมรับความจริง หรือว่าเข้าใจความจริงไม่ชัดเจนแจ่มใส นั่นคือคือยังติดในมนุษย์โลกในเทวโลกและพรหมโลก ก็ใช้ปัญญาเข้าพิจารณาจริงๆว่ามนุษย์โลกมันมีความสุขหรือความทุกข์ เราก็จะทราบว่ามนุษย์โลกมีความทุกข์ไม่มีความสุข อารมณ์ไม่ฝืนนะ ถ้าเห็นว่ามนุษย์โลกมีความสุขอันนี้เป็นอารมณ์ฝืนใช้ไม่ได้ได้เป็นอวิชชา ถ้าเห็นว่าโลกมนุษย์ทั้งโลกไม่มีดินแดนไหนมีความสุขมีแต่ความทุกข์อันนี้เป็นเป็นวิชา เราตัดได้จุดหนึ่ง และก็จุดที่สองเทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขและมีความทุกข์ ถ้าเขาบอกว่าเทวโลกหรือพรหมโลกมีความสุขอันนี้เราต้องยอมรับ ว่าเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีมีความสุขจริง เพราะโลกทั้งสองนี้มีร่างกายเป็นทิพย์มีสมบัติทั้งหมดเป็นทิพย์ ไม่หนาวไม่ร้อนไม่หิวไม่กระหายไม่ป่วยไข้ไม่สบายไม่เด็กไม่แก่ มีแต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวจะเคลื่อนจะขึ้นไปไหนก็ไปเร็วตามกำลังใจนึกนึกพับก็ถึงเลยเขาสบายมาก ความแต่ว่าความสุขความสบายของเทวโลกกับพรหมโลกมันทรงตัวไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องมาอย่างดีก็มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มาทุกข์ใหม่ ถ้าใช้ปัญญาจริงๆเห็นว่าเทวโลกกับพรหมโลกก็ไม่น่าอยู่ ถ้าจะเป็นดินแดนน่าอยู่ก็เรียกว่าจำจะต้องอยู่คือไปเลยนั้นไม่ได้ก็จำต้องอยู่ ดินแดนที่น่าอยู่จริงๆก็คือนิพพาน คนที่จะไปนิพพานได้ทำยังไง ต้องพยายามพิจารณาร่างกายตัวเอง ให้เห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีไว้เสมอ ความจริงมันก็ไม่ดีมันจะดีได้ยังไงมันมีความหิวทุกวัน มีความหนาวมีความร้อนมีกระวนกระสับกระส่ายด้วยประการทั้งปวง มันเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายไม่ดี ถ้าคิดว่าร่างกายไม่ดีอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกด้วยความจริงใจเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาป่วยใกล้ตาย เวลาป่วยใกล้ตายเกิดความไม่พอใจในร่างกายขึ้นมาเมื่อนั้นแหละคราวนั้นไปนิพพานแน่มีแค่นี้เองนะเขาไม่ยาก ท่านี้ว่ากันวิธีปฏิบัติในตอนต้นอันดับแรกจงอย่าลืมความตาย คิดว่าชีวิตนี่มันต้องต้องตายถ้าจะถามว่าตายเมื่อไหร่รอแก่หรือยังตายนี่มันไม่แน่ ต้องดูว่าคนที่เกิดที่หลังเราแล้วตายแล้วไม่รู้เท่าไหร่ เราอาจจะตายวันนี้อาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้ก่อนที่เราจะตาย ก็จะต้องทรงความดีเพื่อนิพพานไว้คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่าน แล้วก็มีศีลห้ากรรมบถสิบครบถ้วนเอาศีลห้าอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะว่าโสดาบันนี้ปากดีปากไม่เสีย ถ้าศีลห้าอย่างเดียวปากเสียสามปาก พระโสพระพระโสดาบันท่านดีสี่ปาก คือหนึ่งปากไม่พูดปด พูดจริงๆดี สองปากไม่พูดคำหยาบ พูดไพเราะดี สามปากไม่นินทาชาวบ้านพูดตรงไปตรงมาดี สี่ปากไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ ฉะนั้นศีลห้าบังคับเฉพาะว่าว่าไม่โกหกมดเท็จก็ยังใช้ไม่ได้ คือความต้องปฏิบัติตามนี้คือทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พฤติผิดในกามไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางด้านจิตใจไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดสีนินทาชาวบ้านเขาไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางจิตใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม และก็ไม่คิดจองล้างจองผลาญใครมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอน สำหรับดวงจิตที่คิดไว้ต้องการไว้คือนิพพานจุดเดียวเราต้องการไปที่นิพพานเท่านี้ทรงตัวให้ดีนะ การปฏิบัติกรรมฐานจริงๆเบื้องต้นก็แค่นี้แหละ ไม่ต้องทำมาก ทำให้ได้แค่นี้พอเป็นคุณของพระโสดาบันและสกิทาคามี แต่เราจะได้เป็นพระอริยเจ้าแบบนี้หรือไม่ไม่สำคัญปฏิบัติตามท่านได้ก็แล้วกันท่านไปทางไหนเราไปทางนั้นท่านถึงไหนเราถึงนั่นก็หมดเรื่องกัน นี้ต่อไปก็มาพูดถึงวายโยกสิณกสิณข้อที่สาม วายโยแปลว่าลม พูดมาแล้วสองกสิณตามระเบียบ ตามระเบียบท่านบอกว่ากวายโยกสิณ ก็ดีอากาศกสิณก็ดีต้องอาศัยกำลังฌานของกสิณอื่นเพราะไม่มีตัวไม่มีตนในปรากฏ วายโยแปลว่าลมเพ่งลมเป็นนิมิต แย่มั้งคุณชัยณรงค์ เอางี้ละกันเพ่งลมหายใจก็แล้วกัน ถ้าลมหายใจยังเดินอยู่ยังเร็วไม่เป็นฌานลมหายใจหยุดเป็นฌานหยุดหายใจตายไปเลย ก็รวมความว่าถ้าฝึกใหม่ๆเอาเฉพาะจุดนี้ให้ดูยอดไม้และกิ่งไม้ที่ต้องลม ไม้จะไหวไปไหวมาไหวมาไหวไปนั่นถือว่าเพราะอาศัยลมพัด แต่ความจริงเขาไม่ใช่กันนะ นี่เป็นแบบปฏิบัติที่อาจารย์อาจารย์ท่านเขียนท่านเขียนด้วยความเมตตา ถ้าเราจะขึ้นกสิณลมคือวายโยกสิณจริงๆและอากาศกสิณจริงๆโดยไม่อาศัยกสิณอื่นเราก็โง่เกินไป แต่ก็ต้องพูดไว้ เห็นใบไม้ไหวไปไหวมากิ่งไม้ไหวไปมาจิตจับตัวนั้น ว่ากสิณใบไม้หรือกิ่งไม้ที่ไหวได้เพราะอาศัยลมพัด ตั้งใจจำภาพไหวของกิ่งไม้ด้วยใบไม้ก็ตั้งใจนึกภาวนาว่าวาโยกสินัง เมื่อตอนเข้าช่วงกลางนี่ต้องเปลี่ยนภาวนาเรื่อย ตามกองของกสิณเขา ภาวนาว่าวาโยกสินังนึกหลับตานึกถึงภาพการไหวไปไหวมาของกิ่งไม้ หรือใบไม้ ถ้าภาวนาว่าวาโยกสินังวาโยกสินังวาโยกสินังว่านึกนึกในใจไม่ต้องออกเสียง ต่อไปจิตก็จะเคลื่อน ภาพจะจางหายไปจากจิต เมื่อภาพจางหายไปจากจิตก็ลืมตาดูใหม่ก็ทำเหมือนกันทุกกสิณกสิณทำได้อย่างเดียวทำได้หมด แต่ก็ต้องพูดไว้นะนี่มาต่อว่าไม่บอกกัน ต่อมาต่อไปเมื่อจิตจับทรงตัวดีแล้วเมื่อถึงความมั่นใจก็เข้าห้องโดยไม่ต้องดูกิ่งไม้ เอาจิตจับภาพนั้นนึกในใจว่าวาโยกสินัง แต่การปฏิบัติก็อย่าลืมถ้ามันเพลียหรือเครียดเกินไปถ้าจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปต้องหยุด อย่าฝืนนี่จะเป็นโรคซึมเศร้า ทำอย่างนี้เป็นปกติจนกระทั่งภาพที่เราเห็นกิ่งไม้ไหว หรือว่าใบไม้ไหวจากลมติดตาจิตใจ ต้องติดใจก็กันนะ นึกถึงภาพอะไรปรากฏชัดเจนเมื่อนั้น อย่างนี้เรียกว่าอุคคหคณิกานิคณิกาสมาธิอุคคหนิมิตเบื้องต้น เป็นอุคคหนิมิตเบื้องต้นหรือนิมิตก็แล้วกันอาสมาธิมันจะยุ่ง มันนึกขึ้นมามาอะไรเห็นมันนั้นนึกขึ้นมามาอะไรเห็นมันนั้นอย่างนี้อย่านึกจะเพิ่งนึกว่าดีนะยังไม่ดี แต่ว่าสมาธิยังทรงตัวไม่นาน เห็นภาพกิ่งไม้ไหวใบไม้ไหวประเดี๋ยวภาพก็หายไปอย่างอื่นเข้ามาแทรก ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกรู้สึกตัวก็ถอนจิตใหม่ จับลมหายใจเขาออกนึกคำภาวนาว่าวาโยกสินัง แล้วนึกถึงภาพใบไม้ไหวใหม่ นี่ว่าการปฏิบัติจากข้อกอง ต่อมาเมื่อจิตทรงตัวดีแล้วภาพใบไม้ไหวนั่นจะไม่เป็นกิ่งไม้ค่อยๆปรากฏเป็นสีเหลือง ถ้าปรากฏเป็นสีเหลืองทีละน้อยละน้อยจนทั้งเหลืองหมดใบไม้ก็เหลือง กิ่งไม้ก็เหลืองเหลืองชัดเจนมาก เราก็ทรงตัวภาวนาตามเดิมไม่ต้องถามว่าทำยังไงต่อไปทำแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยน ทำไปทำไปจิตละเอียดดีขึ้นใกล้ถึงฌานสมาธิมันจะเริ่มค่อยๆคลายเหลืองเป็นขาว ค่อยๆคลายทีน้อยอันนี้เหมือนกันทุกสิ่ง แล้วต่อไปเมื่อขาวบริสุทธิ์สดใสหมด ตอนนี้จิตเริ่มเป็นทิพย์เป็นโอกาสนิมิตเต็มอัตรา อุกหนิมิตเต็มอัตรานี่เขาเรียกอุปจารสมาธิ ขณะที่จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิเรียกว่าอุกหนิมิตเต็มอัตราเวลานั้นจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์ ตอนนี้ก็ไม่เห็นกิ่งไม้เราเห็นกระแสลมที่ไหลไปในอากาศ มันไหลไปเราเห็นได้ชัดมากหลับตาก็เห็นตามนึกเห็นตามนั้นลืมตาก็นึกเห็นตามนั้น ตอนนี้เราก็มาบังคับกระแสลมมาบังคับกระแสนะไม่ใช่บังคับลมบังคับนิมิตของลม ว่านิมิตของลมจงกระจายทั่วไปเต็มจักรวาล มันก็จะกระจายขาวโพลนไปเต็มทั่วจักรวาล นิมิตของลมจนย่อเข้ามาส่วนให้สั้นให้เล็กลงก็ย่อเล็กลงตามชอบใจของเรา อย่างนี้ชื่อว่าเต็มอุคหนิมิต เป็นอุปจารสมาธิยังเป็นฤทธิ์ไม่ได้ หากว่าจะใช้ภาควิชาสามเริ่มใช้ได้เป็นที่วิภูยาน ถ้าจะใช้แบบภาควิชาสามไม่ใช่ปัญญา เขาก็ทำจิตจุดให้นิมิตจุดพยายามจับนิมิตให้พยายามภาวนาให้ดีชัดเจนแจ่มใสมาก ถ้าภาพนิมิตชัดเท่าไรก็ตามที่เราจะเห็นต่อไปชัดเท่านั้น นี่นักฝึกมโนยิทธิทำทำก็ดีจะได้มีการทรงตัวสมาธิสูงก็มีความสว่างไสวดี ต่อไปถ้าอยากรู้จากภาพอะไรก็นึกว่าขอภาพนิมิตกสิณจงหายไป และก็ขอภาพที่เราต้องการจงปรากฏขึ้นเท่านี้มันจะเกิดแทนเห็นชัดเจนแจ่มใสถ้าภาพนิมิตกสิณไม่ว่าทั้งวิชาสามก็เริ่มใช้ตรงนี้ ตาปัญญาเริ่มใช้ตรงนี้ไม่ได้ที่แนะนำมาแล้วสองคืนก็ยังใช้ไม่ได้ อภิญญาต้องก้าวเข้าสู่สภาวะของฌาน ต่อไปแล้วก็ภาวนาทรงอารมณ์เรื่อยๆไป กระแสของนิมิตลมจะกลายเป็นแก้ว เกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งเป็นแก้วเป็นแท่งทึบแก้วทั้งหมดใสสะอาดมาก อย่างนี้ชื่อว่าเป็นฌาน เป็นฌานก็ต้องสังเกตดูว่าฌานที่เราเข้าถึงยังรู้ลมหายใจเข้าออกไหม ถ้าเราเห็นภาพนิมิตของลมเป็นแก้วใสดีบังคับได้ใหญ่ได้เล็กได้แต่ว่ายังรู้ลมหายใจเข้าออก ฌานอันนี้เป็นฌานที่หนึ่ง ยังไม่ถึงฌานที่สองใช้ฤทธิ์ไม่ได้ ต่อไปก็ภาวนาไปพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป จะปรากฏลมหายใจเข้าออกลืมคำภาวนาก็ลืม ความจริงลมหายใจเข้าออกมีแต่เราลืมไปนิดหนึ่ง แต่เฉพาะอย่างยิ่งคำภาวนาหายเลย บอกเอาเอางี้ก็แล้วกันง่ายๆลมลมหายใจเข้าออกเบาลงเอางี้นะที่จะไม่เข้าใจความรู้สึกว่าร่างกายหายใจจะเบาลงแต่ภาวนาหาย ถ้าเข้าจุดนี้เป็นฌานที่สองจิตใจจะมีความเอิบอิ่มมาก แก้วจะใสดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าสภาพคนนี้ ภาพนี้กสิณจะใสดีขึ้นกว่าเดิมใสมากใสจัดขึ้น นั้นในช่วงนี้จะมีความอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขมาก และความอิ่มก็มากต่อไปต่อไปจิตจะสูงขึ้นสมาธิดีขึ้น ความเอิบอิ่มจะหายไปมีแต่ความสุขเยือกเย็นกับเอกกับอารมณ์เป็นหนึ่ง ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าลมหายใจเบาลง เบาลงมาก แล้วก็หูได้ยินเสียงภายนอกเบามากเบากว่าปกติ ร่างกายจะนั่งหรือจะนอนรู้สึกว่าตึงเป้งใครใครมามัดไว้ อย่างนี้แปลการของฌานที่สามยังใช้ไม่ได้ ต่อไปก็จะเข้าถึงฌานที่สี่ตอนนี้ตัดความสุขออก เหลือเอกคตากับอุเบกขาเอกตาคือจิตเป็นหนึ่งทรงในภาพนั้นไม่ถอยอุเบกขาเฉยต่ออารมณ์ภายนอก ไม่รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ได้ยินเสียงภายนอกอันนี้เป็นฌานที่สี่ ถ้าเข้าถึงฌานที่สี่อย่างนี้ทำจนคล่องแล้วเข้าฌานออกฌานเข้าฌานออกฌานออกฌานคล่องแล้วยังใช้เป็นนิดไม่ได้ ใช้ได้เพียงแค่ความรู้ของสุขวิปัสสโก แต่ที่ประโยชน์จะใช้ได้จากกสิณนี้ก็หมายความใช้ได้ดีในเมื่อทรงสมาธิสมาธิจะทรงตัวได้แนบแน่นสะอาดเร็ว จิตจะมีความสงบเร็วอันนี้ควรใช้นะ สำหรับกสิณทั้งหมดอานิสงส์ของกสิณทั้งหมดก็คือว่าฝึกการเป็นพรหม กรรมฐานที่สามสิบกองนั้นเป็นเทวดาก็ได้เป็นลูกเทวดาก็ได้เป็นภูมิเทวดาก็ได้เป็นอากาศเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้ยังได้หลายอย่าง แต่ถ้ากสิณถ้าทำถึงขั้นฌานแม้แต่ฌานเบื้องต้นตายจากความเป็นคนเป็นพรหมทันที เพื่อเป็นพื้นฐานของพรหม นี่ที่ว่าเมื่อกี้นี้เป็นการแนะนำในการเจริญวาโยกสิณ แต่นี้วิธีที่เขาปฏิบัติจริงๆเขาไม่ทำแบบนี้หรอกมันยาก มันต้องใช้เวลานาน สมมติว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนได้ ปฐวีกสิณมาแล้ว แต่ว่ากสิณนี้ถ้าได้กองใดกองหนึ่งก็อย่ารีบอย่ารีบเปลี่ยน อย่ารีบก้าวไปให้กองอื่นต้องให้กองแรกคล่องจริงๆคำว่าคล่องจริงๆก็หมายความจับระบบฌานสี่ได้ทันทีทันใดตามที่เราต้องการ ถ้าจะถามว่าเวลาไหนต้องไม่เลือกเวลา ร้อนเกินไปหนาวเกินไปเหนื่อยเกินไปไม่รู้ทำได้ทันทีทันใดคล่อง ข้าวแล้วตั้งเวลาได้จะตั้งอยู่ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วทรงได้ตามชอบใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ผู้ที่ฝึกมโนยิทธิเนี่ยสังเกตจะไปไหนก็ตามจะสว่างจ้าเต็มจักรวาลแสงสว่างจะเห็นหมด ถ้าคล่องตัวอย่างนี้แล้วหัดทรงฌานสี เมื่อมีการคล่องดีเมื่อไรก็ได้ ต่อไปก็จับกสิณกองที่สองก่อนจะเข้ากองที่สองเขาจะฝึกต่อ อย่าเข้าเบื้องต้น เขาต้องเข้ากสิณกองแรกก่อน แล้วจิตทรงฌานสี่จนชินมีอารมณ์สบายใจปั๊บ กลับอารมณ์พัดจากกองที่หนึ่งเป็นกองที่สองทันที อย่างนี้กองที่สองจะเสียเวลาไม่เกินห้านาทีเป็นฌานที่สี่ ทำเหมือนกันแบบนี้ทุกกองฉะนั้นจึงบอกว่ากสิณสิบจะยากเพียงแค่กองแรก เมื่อกองแรกได้คล่องแล้วกองต่อไปทำให้ชำนาญภายในในสามวันกองละสามวันไม่ไม่เกินสามวัน อานิสงส์ของศีลข้อนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ทราบแล้วว่าเหมาะสำหรับในการลอยไปคือเหาะ วายโยกสิณนี่เหาะนะ ถ้าปฐวีกสิณขึ้นบนอากาศเป็นการเดินไปแบบเราเดินเราเดินช้าเดินเร็วก็เป็นเรื่องของเรา ถ้าการที่เดินถ้าเราจะเดินกับพื้นดินต้องการเดินเร็วต้องใช้วายโยกสิณช่วย ถ้าเขาใช้เวลาเดินจริงๆประมาณสักห้าหกชั่วโมง เราก็ไปมันแค่สิบนาทีก็ยังช้าไปแล้ว ทีแรกใช้ลง วิ่งแข่งก็ได้เลย สิบสองกิโลแวบเดียวครึ่งนาทีเจ๊งนะ แต่พระที่ใช้กวายโยกสิณเป็นปกติก็ต้องหลวงพ่อจงวัดหน้าต่าง องค์นี้ใช้วายโยกสิณเป็นปกติเวลาเดินไปไหนเนี่ยเราคนหนุ่มๆฉันก็หนุ่ม เพื่อนก็หนุ่มจัดพระที่เดินเก่งที่สุดติดตามท่าน ต้องวิ่งย่องๆเท่าไหร่ แต่วิ่งย่องๆอย่างช้าของท่านท่านคอยแล้วนะ แต่ว่าถ้าต้องการจริงๆไปตามลำพังแป๊บเดียวท่านถึงแล้ว ถามถ้าถามว่าเหาะหรือก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เหาะต้องการให้เร็ว แต่อย่างนี้ทำให้คนอื่นเห็นไม่ได้นะพระพุทธเจ้าปรับเป็นโทษ ต้องอยู่ตามลำพังคนเดียวถ้าอยากไปไหนขึ้นมามันช้าเกินไปการเดินไปไม่ไหว ถึงแม้จะไปไหวก็ช้าก็ใช้วายโยกสิณช่วยได้เลยถ้าคนอื่นถ้าคนใจเห็นเนี่ยต้องเลิก ต้องหยุดลงเดินตามธรรมดาไม่งั้นถูกปรับเป็นโทษ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงบอกว่าจะปรับเป็นโทษอะไรแต่ว่าท่านห้ามพระทำเพราะว่าท่านไม่ได้ห้ามนะ ถ้าอยากจะทำก็ได้ปริชาติจะไปทำงานก็เหาะไปก็แล้วกัน จะเปรตก็อยู่นะ ดีไม่ดีเหาะปั๊บไปขั้วโลกเหนือ ขยับไปทีขั้วโลกใต้เขาที่ทำงานไม่ได้เลย ก็ลงความว่าเรื่องเขาก็ศีลวายโยกสิณก็ยุติแค่นี้นะ ถ้าถ้าถามว่าแนะนำกันทำไมก็บอกว่าแนะนำกันเพื่อมีความเข้าใจในการทรงสมาธิ ตอนนี้ถ้าจะใช้กสิณเป็นเอ่อเป็นวิปัสสนาญาณ ความจริงวิปัสสนาญาณนี่ใช้ได้กรรมฐานทุกกองเหมือนกันหมด ก็ใช้กสิณเป็นวิปัสสนาญาณได้เลย อันดับแรกเขาดูภาพกสิณภาพกสิณที่เราเห็นน่ะ มันจะไม่มีการทรงตลอดกาลตลอดสมัย ถ้าจิตเราเคลื่อนจากสมาธิมาในภาพกสิณก็เลือนหายไปแป๊บเดียวหายเลย เราต้องการใหม่ต้องรวบรวมกำลังใจใหม่ตั้งภาพกสิณขึ้นภาพกสิณก็ปรากฏ ถ้าเผลอหน่อยเดียวไปแล้ว ฉะนั้นเขาจึงต้องฝึกการตั้งเวลาสมัยก่อนก็ฝึกการตั้งเวลากันเอาเทียนมาแล้วสตังเนี่ยสตังแดงสตังห้าอะไร เกาะไว้ตอนใดตอนหนึ่งแล้วจุดเทียนบูชา ถ้าสตังยังไม่หล่นเก้งในขันปากในขันเราจะยังไม่เลิกจะไม่ยอมคลายสมาธิ เขาจะตักมันน้อยๆก่อน พอสตังหล่นเก้งแผนงเทียนลามถึงจุดนั้นแล้วเราก็คลายสมาธิได้ ก็ดูว่าทำสั้นๆใช้เวลาเล็กๆน้อยๆติดต่อก็ได้สักเก้าวันสิบวันคล่องตัว ขยับก็ขยับให้ยาวมานิดหนึ่งก็ขยับไปจนกระทั่งขยับหมดเทียน ถ้าเทียนหมดต้นได้ก็ทำกสิณเป็นวันได้ ทำสมาธิเป็นวันได้ ถ้าใช้เป็นวิปัสสนาญาณให้ดูภาพของนิมิตของกสิณ ว่านิมิตของกสิณเราตั้งขึ้นมันก็ทรงตัว แต่ว่าพอเผลอแป๊บเดียวภาพของนิมิตกสิณก็สลายตัว ก็มาเทียบกับร่างกาย ร่างกายเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความดับในที่สุดในสภาพเช่นเดียวกัน ในเมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้คือร่างกายเลวๆอย่างนี้ไม่ต้องการมันอีก นี่เรียกว่ากายคตานุสติ กายคตานุสติก็ได้สกายทิฏฐิก็ได้แต่เห็นว่าเลว เห็นว่าสกปรกเป็นกายคตานุสติเห็นว่าเลวไม่ต้องการมันสลายตัวเป็นเป็นวิปัสสนาญาณเป็นก็ ก็ลงความว่าเป็นวิปัสสนาญาณที่เราต้องตัดการตัดจริงตัดที่ร่างกายตัวเดียวเอาภาพกสิณเข้ามาเทียบพยายามอีกทีนะเมื่อกี้มีเสมหะมันขึ้นคอ เอาภาพกสิณเข้ามาเทียบกับร่างกายภาพกสิณเราสร้างขึ้นมันก็เกิด มันก็ร่างกายของคนมาถึงวาระจะเกิดมันก็เกิด ภาพกสิณเราเผลอหน่อยเดียวจิตเครื่องหน่อยเดียวมันก็มันก็ดับหายไปมันก็ร่างกายของคน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีความสลายตัวในที่สุด ขึ้นชื่อว่าความเกิดมีความสลายตัวมีการไม่ทรงตัวมีอยู่อย่างนี้มีอยู่ ก็ชื่อว่าร่างกายเป็นปัจจัยเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ ฉะนั้นการมีร่างกายอย่างนี้กี่ชาติแล้วก็มีความทุกข์ทุกข์อย่างนี้ทุกชาติเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน คือวิปัสสนาญาณคิดสั้นๆแต่ว่าเวลานั้นเป็นฌานสี่ในบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ถ้าเป็นฌานสี่ปัญญามันจะละเอียดมาก มันจะบอกจุดอ่อนทั้งหมดว่าอะไรควรไม่ควรจะมีสภาพแจ่มใส ถ้าญาติโยมใช้กสิณเป็นพื้นฐานวิปัสสนาญาณด้วยแล้วก็สังเกตแก้ว สังเกตนิมิตกสิณที่เป็นแก้วใส เดิมจะเป็นแต่เพียงแก้วใสเฉยๆ ถ้าวิปัสสนาญาณก่อตัวขึ้นเริ่มมีความมั่นคงยังไม่ถึงพระโสดาบัน จะเริ่มมีประกายแพรวๆน้อยๆ ถ้าประกายแพรวๆรอบวงกสิณก็มาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทรงตัวไม่ไม่สลายตัว กี่วันกี่เดือนก็ไม่สลายตัวนั่นแสดงว่าท่านเป็นพระโสดาบันเป็นขึ้นนิมิตเลย ถ้าแพรวๆก็มาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าท่านเป็นสกิทาคามี แพรวๆไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอนาคามี ต่อไปอนาคามีเนี่ยสังเกตได้ง่ายอาราคะอารมณ์ความรักระหว่างเพศไม่มีหมด สลายตัว อารมณ์ความโกรธไม่มีสลายตัว ต่อไปถ้าแพรวๆทั้งดวงเห็นมันดาวประกายพุทธนั่นคือเวลานั้นเป็นอรหันต์ ถ้าฆราวาสมีสภาพเป็นดาวมาลายตายมานั้น ตายวันนั้นเนี่ยเพราะอะไรไหม เพราะร่างกายฆราวาสไม่สามารถจะทรงความเป็นอรหันต์ไม่ได้ ถ้าถึงอรหัตผลวันไหนก็นิพพานวันนั้นอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดพอดี ต่อนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน